สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาปรุงดินในล้อยางนะคะ ล้อยางที่เห็นอยู่นี้นะคะ ยังไม่ได้มีการปรุงดินอะไรใดๆเลยนะคะ ทุกคนต่ายใส่แค่ปุ๋ยคอกนะคะ หรือว่าขี้วัวลงไปเท่านั้นเอง นี่นะคะ นี่ค่ะต่ายใส่แค่ตัวขี้วัวนะคะ โรยมาอยู่หน้าดินแบบนี้นะคะ ที่ต่ายโรยไปก่อนเนี่ยก็เพราะว่าตอนนั้นน่ะปุ๋ยคอกเนี่ยมันอยู่ในกระสอบนะคะ ต่ายก็เลยให้พ่อกรเนี่ยโรยแต่ละล้อยางไปเลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ล้อยางนั้นด้วยนะคะ แล้วก็ล้อยางทางนี้ด้วยนะคะ ก็คือโรยเฉพาะปุ๋ยคอกไปก่อน แล้วเดี๋ยวต่ายก็จะเอาพวกอินทรีย์วัตถุเนี่ยมาคลุกมาผสมมาปรุงดินกันทีหลังนะคะ ตอนนั้นก็คือทำไปเพราะว่าความสะดวกนะคะพ่อกรยกกระสอบปุ๋ยแล้วก็เทเทเทตามแต่ละล้อยางนะคะ แต่ว่าทุกๆล้อยางเนี่ยยังไม่ได้มีการใส่อินทรี อินทรีย์วัตถุอย่างอื่นเลย มีแค่เพียงปุ๋ยคอกเท่านั้นค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาเติมอินทรีย์วัตถุนะคะ ให้กับพืชผัก เอ่อ ให้กับดินของเรานะคะ ขออภัย ให้กับดินนะ นี่ค่ะ ต่ายได้เตรียมไว้แล้วนะคะ ของที่เราจะเอามาปรุงในวันนี้นะคะ สิ่งที่ต่ายเตรียมก็คือนี่เลยเปลือกกล้วยนะคะ เปลือกกล้วยแห้งนะคะ ที่เราเอ่อกินกล้วยกันในบ้านเนี่ย เปลือกไม่ต้องทิ้งค่ะทุกคน และตัวนี้ก็เป็นเศษผักเศษเปลือกผลไม้ต่างๆนานานะคะ ก็เก็บไว้ค่ะ เป็นอินทรีย์วัตถุชั้นดีนะคะ ตัวนี้ก็เปลือกไข่ค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปเราก็จะเทคลุกเคล้าผสมให้เข้ากันเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราปรุงดินเนี่ย เราก็จะไม่ได้ใช้อะไรมากมายเนาะ ที่หลักๆเลยเนี่ยจะต้องมีปุ๋ยคอก มีอินทรีย์วัตถุ มีดินนะคะ จะเป็นดินเก่าหรือว่าดินถุงที่เราซื้อมาก็ได้นะคะ สำหรับใครที่มีกาบมะพร้าวสับหรือแกลบก็เอามาร่วมปรุงได้ค่ะ แต่วันนี้แต่จะใช้เท่านี้เลยนะ ก็คือใช้ของตามที่มีเลยค่ะทุกคน คลิปนี้ต้องบอกกันตามตรงว่าต่ายยังไม่ได้ซื้อกาบมะพร้าวสับนะคะ แล้วต่ายก็ยังไม่ได้ซื้อแกลบด้วยนะคะ ก็คือหมดทั้งสองอย่างหมดเลยนะคะ ยังไม่ได้ซื้อมา แล้วเรามีแค่นี้ เราจะปรุงแค่นี้ได้ไหม คำตอบคือได้นะคะ เอาละค่ะ จัดการกันได้เลยนะทุกคน ก็จะใส่อินทรีย์วัตถุลงไปนะคะลืมอัปเดตให้ฟังนะคะว่าค้างผักนะคะ จากที่ล้มในคลิปก่อนหน้านี้ที่ต่ายเคยถ่ายให้ดูเนาะ ที่ใช้บริการลุงคิดนะคะ ให้ลุงคิดมาจัดการค้างผักให้เนี่ยนะคะ ตอนนี้ก็คือค้างผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบี้เปลือกไข่ก่อนแล้วกันนะ เวลา ทุกคนทำเกษตรเนี่ยนะคะ เวลาปลูกพืชปลูกผักนะคะ จะเห็นได้ในคลิปเลยเนาะว่าต่ายไม่ได้ทำอะไรยุ่งยากเลยนะคะ เพราะอย่างที่เคยบอกไปว่า ถ้ายุ่งยากหรือต้องเตรียมของเยอะเนี่ย เราเนี่ยจะไม่อยากทำนะคะ เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมยุ่งยากจังเลยนะคะ ต่ายจะทำแบบง่ายๆนะ ซึ่งเป็น เป็นขั้นตอนที่ต่ายทำจริงๆอะ <laughs> นะคะ ที่ถ่ายให้ดูอะก็คือเป็นเป็นสิ่งที่ต่ายทำจริงๆนะคะ อย่างคลิปนี้ก็คือบอกกันจริงๆเลยว่าต่ายไม่ได้ใส่กาบมะพร้าวสับนะคะ เพราะว่ากาบมะพร้าวสับต่ายหมด แล้วเราวางแผนว่าเราจะต้องปลูกแล้วนะคะ ก็เลยมาปรุงดินไว้เลย พ่อกรใส่ปุ๋ยคอกให้เนี่ยหลายวันแล้วนะคะทุกคน และปุ๋ยคอกที่ใส่เป็นปุ๋ยคอกที่ยังไม่ได้ผ่านการหมักนะ ก็คือต่ายกะว่าเดี๋ยวรอมาใส่พวกเศษผักเศษเปลือกผลไม้ นะคะ ใส่พวกอินทรีย์วัตถุต่างๆ เดี๋ยวจะหมักพร้อมกันทีเดียวเลยแบบนี้ค่ะ แล้วดินนะคะที่อยู่ในล้อยางก็เป็นดินเก่านะคะ ที่เคยผ่านการปลูกพืชผักต่างๆนานามาแล้วหลายๆครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันไปค่ะทุกคน ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ อ้าว นี่ค่ะ ต่ายชอบปรุงดินในล้อยางไปเลยนะคะ แต่รู้สึกว่ามันสะดวกมากๆนะ ปรุงดินในล้อยางเนี่ยสะดวกกว่าปรุงดินปรุงดินในกระมังอีกนะคะทุกคน เพราะว่าถ้าเป็นการปรุงดินในกระมังเราจะต้องมาคอยเช็คความชื้นเนาะ แต่ปรุงดินในล้อยางคือเรา เราราดรดไปได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่เราจะต้องราดจุลินทรีย์ผสมกับน้ำเปล่าอะค่ะ เราราดรดไปได้เลย ก็คือไม่ไม่เช็คความชื้นก็ได้อะนะคะ ประมาณนั้น เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน ให้แต่ว่าในดินเนี้ยมีอินทรีย์วัตถุนะคะ อ่า หลายๆคนน่าจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจแล้วนะว่าเอ๊ะเราไม่ใส่กาบมะพร้าวสับเนี่ยดินจะร่วนซุยไหมนะคะคำตอบก็คืออาจจะไม่ร่วนซุยเท่ากับการมีกาบมะพร้าวสับนะคะแต่ว่าดินที่อยู่ในล้อยางนี้เป็นดินเก่าที่ต่ายเคยปลูกแล้วต่ายก็เพิ่งปลูกไปไม่กี่ครั้งก็คือสองครั้งเท่านั้นเองนะคะต่ายก็เลยมองว่ามันยังคงไม่ได้แน่นหรือเหนียวจนเกินไปเพราะว่าจากการที่เรามาพรวนดินเนี่ยเราก็พอมองออกแล้วเนี่ยนะคะว่าอ่ะโอเคมันยังอยู่ในสภาพที่ใช้ได้อยู่นะ ปรุงดินเพิ่มสักหน่อยนะคะก็ปลูกพืชผักใหม่ๆได้แล้วนะคะก็เลยโอเครอบนี้ไม่มีกาบมะพร้าวสับก็ไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้ก็ <laughs> ก็คิดไปในแนวนั้นนะคะทุกคนเอาละค่ะต่อไปเดี๋ยวเราก็จะใช้จุลินทรีย์ต่างๆที่เรามีเนี่ยมาราดรดค่ะ เอาละค่ะทุกคนเมื่อสักครู่ต้องขออภัยจริงๆนะคะต่ายได้เทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปในบัวรดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งขวดเอ่อขนาดหกร้อยมิลลิลิตรนะคะต่ายใส่ไปหนึ่งขวดเลยนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ต่ายใช้ในวันนี้เป็นสีเขียวค่ะทุกคนต่ายใช้ตัวสีเขียวนะคะเพราะว่าตัวสีแดงของต่ายเนี่ยเหลือน้อยแล้วก็เลยใช้ตัวสีเขียวสีเขียวต่ายมีอยู่ห้าขวดก็เลยเทไปขวดหนึ่งนะคะเอาละค่ะเมื่อเมื่อสักครู่นี้เทแล้วก็เลยลืมมากดอัดคลิปค่ะต้องขออภัยจริงๆนะแต่ว่าเทลงไปแล้วแหละนะคะเนี่ยน้ำเราก็จะเห็นว่าเป็นสีเขียวออกมาแบบนี้เลยนะคะทุกคน เมื่อสักครู่ก็คือใส่ไปหนึ่งขวดเลยนะคะ หกร้อยมิลลิลิตรค่ะ อ่าเราจะราดรดลงไปเลย ทั้งหมดเลยนะคะหนึ่งบัวรดน้ำค่ะ นี่ค่ะแต่ไม่ค่อยได้ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวสักเท่าไหร่นะคะแต่ใช้ได้นะทุกคนใช้ได้นะคะจะเอาสีแดงสีน้ำตาลนะคะหรือว่าเอาสีเขียวมาปรุงดินก็ได้หมดค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะการปรุงดินง่ายๆในล้อยางค่ะทุกคนแม้ว่าเราจะมีของไม่ครบเราก็ปรุงดินได้ใช้ของง่ายๆที่เรามีในบ้านค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ